มันก็มีประเด็นดราม่านะครับ กล่าวถึงพี่พจน์อานนท์กับ หนังเรื่องใหม่นะหอแต๋วแตกภาคใหม่ล่าสุดเนี่ย โดยมันก็มีคนไปเมาส์กันน่ะว่าพี่พจน์หากินกับคนพิการ คือเอาคนพิการมาเล่น พี่พจน์เขาก็ตอบกลับสิผ่านอินสตาแกรมของเขาเขาบอกว่า ถึงไอ้พวกใจแคบที่ชอบดูถูกคนพิการทั้งหลายทำไมพวกอึงถึงคิดได้แค่นี้เองเหรอ หาว่าเราหากินกับคนพิการสาเหตุที่เอาฟาอัน ยศหลินมาแสดงหนังเพราะเราต้องการให้โอกาสเขาได้มีงานทำทุกคนไม่ได้อยากเกิดมาเป็นแบบนี้ เขาก็คนเหมือนกันเราต้องให้โอกาสพวกเขา ถ้าเรามัวแต่ไปบูลลี่เขาไปดูถูกเขามันก็ไม่ถูกต้องใช่ไหมเขาก็คนเหมือนกับเรา ทำไมพวกมึงถึงได้ใจแคบแบบนี้นะระวังเถอะพวกอึงออกลูกออกหลานมาจะเป็นแบบพวกเขาบ้าง เราต้องให้โอกาสคนที่ด้อยกว่าเรา ไม่ใช่ไปดูถูกพวกเขาฟาอันยศและหลินก็ตั้งใจและพร้อมใจมาแสดงเมื่อเขาได้โอกาสแล้วก็จ่ายค่าตัวเขาด้วย บางคนเขาไม่เอาเราก็จ้าง บางคนเขาไม่เอาเราก็จ่าย ขอให้เขามีงานทำเขาก็มีความสุขและดีใจแล้วผิดกับคนที่ด่าไม่มีโอกาสทำหาอะไรเลย มีแค่โอกาสนอนด่าคนที่เขาได้ดีมีงานทำอยู่กับบ้านเฮ้อไอ้พวกใจแคบอย่าให้กูขึ้นรอบสองพูดอะไรไม่คิดคนที่เขาจิตใจดีงามเขาคงเข้าใจดีอยู่แล้วเรื่องหน้าเจอกันนะยศหลินฟาอัน เอาจริงๆนะครับในมุมผมก็เห็นด้วยกับพี่พจน์เนาะในประเด็นเรื่องของการให้โอกาสคนที่เขา ไม่ได้ ร่างกายผิดปกติหรือ อะไรอย่างเงี้ยให้โอกาสเขาทำงานนะครับ จริง บ้านเราเนี่ยมีกฎหมายด้วยนะว่าบริษัทเนี่ยจะต้องมีสัดส่วนในการจ้างผู้พิการเนี่ยจำนวนเท่าไหร่เท่าไหร่ อะไรอย่างนั้นแต่ก็อย่างที่ว่านะมีคนเขาไปหากินอะไรอย่างงี้ด้วยเด้อ หากินกับคนพิการ หักหัวคงหัวคิวอันนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังแต่พม.เขาก็รับเรื่องละมั้ง นั่นแหละครับผมมองว่าคนพิการ เขาก็อยากมีงานทำเขาก็อยากใช้ชีวิตเหมือนคนปกตินี่แหละถ้าเรามีโอกาสนะถ้าสนับสนุนได้ก็สนับสนุนกันครับ